สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาแห้ว ภูมิใจนำเสนอ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
บ้านเหล่ากอหก หมู่หนึ่ง ตำบลเหล่ากอหก อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย อยู่ห่างจากอำเภอนาแห้ว ระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตร ลักษณะของหมู่บ้านเป็นที่ราบเชิงเขา บ้านเหล่ากอหก เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีประชากรประมาณ สองร้อย ครัวเรือน ตั้งอยู่บนยอดภูเขา ทำให้มีความแออัด และมีพื้นที่ในการเพาะปลูกน้อย ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร ผลผลิตของหมู่บ้านส่วนมากจะเป็นสับปะรด การปลูกพืชผักสวนครัว ส่วนมากนิยมปลูกไว้ที่สวน ไร่นา โดยชาวบ้านบ้านเหล่ากอหก หมู่ที่หนึ่ง มีวิถีชีวิตคือ ออกจากบ้านเข้าสวนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง และกลับเข้ามาบ้านอีกทีในพลบค่ำ จึงเป็นสาเหตุให้คัดเลือกบ้านเหล่ากอหก หมู่หนึ่ง เป็นหมู่บ้านต้องพัฒนาในโครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ไม่ใช่เพราะไม่มีการปลูกผักสวนครัว แต่เป็นเพราะวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ทำไร่ทำสวนอยู่นอกบ้านเป็นส่วนใหญ่ โดยแนวทางการพัฒนาหมู่บ้าน ควรมีการปลูกผักสวนครัวไว้ในกระถางตลอดแนวสองทางของถนน เพื่อให้เกิดความสวยงาม และมีผักสวนครัวไว้รับประทานในยามที่ขาดแคลน และแล้วภารกิจในวันนี้ก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุด ทางทีมงานก็ขอขอบคุณตัวทีมงานเองที่ได้มีความพยายามในการเดินทางมาจนถึงบ้านเหล่ากอหก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเหล่ากอหก อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ขอบคุณครับ